บ๊วยค่ะบ๊วยนะคะ เขียวก็มีเหลืองก็มีค่ะ สวัสดีค่ะฉันครูโสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์ลูกบ๊วยค่ะ ไวน์ลูกบ๊วยวันนี้เราใช้ลูกบ๊วย 500 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม น้ำ 1 ลิตร แล้วก็ ยีสต์ขนมปัง 1 ช้อนชา อันดับแรกเราจะทำความสะอาดบ๊วยแล้วก็ผ่าก่อน ต้มน้ำตาลนะคะ ดูขั้นตอนต่อไป ก่อนที่เราจะนำเอาบ๊วยไปต้มนะเพื่อนนะ เราก็ต้องผ่าเขาทำแบบนี้ก็พอนะคะ ทำให้เสร็จทุกลูกแล้วก็ไปต้มนะเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะทำเสร็จแล้ว พอน้ำเดือดนะน้ำตาลที่เราชั่งไว้ใส่เลยนะคะ เพื่อนคนหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดก้น พอเขาเริ่มเดือดนะคะลูกบ๊วยที่เราผ่าไว้เนี่ยนะคะ ใส่เลยค่ะ นะคะ เราจะต้มลูกบ๊วยประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ให้พอเดือดพล่านขึ้นมานะคะ เราต้มประมาณ 4-5 นาทีพอนะเราต้องการดึงกลิ่น ของบ๊วยออกมาบ๊วยที่เราใช้เนี่ยเราใช้บ๊วยเหลืองนะคะ คือเขาสุกแล้วค่ะ แต่ยังไม่นิ่มเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปปลุกยีสต์กันเลยค่ะ น้ำบ๊วยนะคะ เราได้ต้ม อุณหภูมิที่สัมผัสได้ เราก็จะมาปลุกยีสต์ค่ะ ใช้น้ำของเขาปลุกเพราะว่าเขามีน้ำตาลนะคะ แล้วต้องมีการปลุกยีสต์ทุกครั้งนะคะ ใช้1ช้อนชาแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็คน ใช้เวลาประมาณ1นาทีกว่าๆยีสต์เขาแข็งแรง เขาจะฟูขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะถ้ายีสต์ไม่ฟูหรือไม่แข็งแรงนะคะ ห้ามใส่น้ำผลไม้เด็ดขาดค่ะ บูดทันทีนะเพื่อน เพราะว่ายีสต์เขาตายแล้วเนี่ย จะไม่กินน้ำตาล กำลังขึ้นมานะเพื่อนนะ สังเกตนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ แข็งแรงแบบนี้นะคะ จึงจะใช้ได้ค่ะ เราพยายามให้เพื่อนดูสังเกตนะคะ แบบนี้ในเมื่อเราได้ ยีสต์แข็งแรงแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำใส่ในหม้อผลไม้เลย เรามั่นใจว่ายีสต์ของเราแข็งแรงนะคะ ที่เราให้เห็นแบบนี้เราก็ใส่เลยค่ะ พอใส่แล้วน้ำจะขุ่นทันทีนะคะ เพราะว่ายีสต์เขาจะขุ่นนะคะ ทำให้น้ำขุ่นแบบนี้ เราได้ลวกขวดโหลเย็นแล้วนะนำเนื้อผลไม้ใส่ก่อนค่ะ ค่อยรินน้ำใส่ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เอาฝาปิดไว้เฉยนะคะ อย่าไม่ต้องล็อกนะคะ เพื่อให้ยีสต์เนี่ยเขากินน้ำตาลเสร็จแล้วก็มีก๊าซออกมาเนี่ย ไม่ระเบิดนะคะ ลืมไม่ได้นะเพื่อนนะวันที่นะจ๊ะ แต่เนื้อผลไม้เรายังไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่ามีเนื้อให้เห็นอยู่นะคะ ไวน์ลูกบ๊วยของเรานะคะ เราได้หมักมาได้ตั้งแต่วันที่28นะเพื่อนนะ28 กุมภา วันนี้วันที่6 มีนาค่ะ นะคะ เราก็จะมา ชิมนะคะ แล้วก็ น็อกค่ะ ถ้าใช้ได้นะคะ ใสสวยมากเลยค่ะ รสชาตินะเพื่อนนะ เหมือนมะขามป้อมเลยค่ะ นะคะ เพราะว่า เนื้อบ๊วยจริงๆแล้วเนี่ยไม่อร่อยนะคะ ถ้าเราทานสด แต่พอมาแปรรูปเนี่ยจะอร่อยมาก แอลกอฮอล์ก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองนะคะ เราไปน็อกเลย เราจะกรองแต่น้ำใสๆนะคะ คุณไม่เอานะเพื่อนนะ ที่เป็นตะกอนยีสต์ไม่เอานะคะ ได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปน็อกเลยนะเพื่อนนะ ไปดูกันค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็เอาไวน์ที่เรากรองมา ใส่เลยค่ะ เพื่อนก็คนนะคะ เพื่อให้น้ำไวน์เนี่ยสัมผัสความร้อนได้ทั่วๆ หรือเขาเรียกน็อกร้อนนะคะเพื่อน แต่เราจะไม่ตั้งกับ เตาโดยตรง จะไม่ให้อุณหภูมิสูงเกินนะคะ เดี๋ยว แอลกอฮอล์จะหายหมด แต่ก็ต้องร้อนจนกระทั่งยีสต์ตาย เขาเดือดขอบหม้อนะคะ สัมผัสไม่ได้แล้วก็ พอแล้วนะ แบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ หลังจากที่เราน็อกแล้วก็อุณหภูมิลดลงแล้วนะคะ เราก็จะมาบ่มต่อเพื่อ ให้เขาตกตะกอนนะเพื่อนนะใส่โหลนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำหลังจากบ๊วยออกไปแล้วเนี่ยเหลือน้ำนิดเดียวค่ะ ได้ปริมาณประมาณ500นะคะ เหลือประมาณว่า เราแช่เนื้อบ๊วยเข้าไปนะ เนื้อบ๊วยอมน้ำนะคะ จะทำให้เหลือน้ำเนี่ยน้อยมากค่ะ ปิดฝาสนิทได้เลยนะคะ เพราะว่ายีสต์ไม่ทำงานแล้ว รอให้ตกตะกอนแล้วมาดูกันว่าสีจะสวยระดับไหนนะเพื่อนนะ สิ่งที่ลืมไม่ได้คือวันที่เราน็อกนะคะ แล้วก็บ่มใช้เวลากี่วัน จึงจะใสสวยนะคะ บ๊วยหลังจากที่เราน็อกแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่6นะคะ วันนี้ก็วันที่11แล้ว เพื่อนจะเห็นว่าสีเขาออกสีเหลืองสวยมากค่ะ เหลืองสีบ๊วยนะเพื่อน ใสแต่ที่แน่หอมมากค่ะ ชิมแอลกอฮอล์ของเขาระดับไหน นะคะ ชิมประมาณ นิดเดียวค่ะ รสชาตินะคะเพื่อน ทำออกเป็นไวน์แล้วเนี่ย อร่อยค่ะ เขาจะมีรสขมไปรสชาติคล้ายๆกับมะขามป้อมเพราะบ๊วยนี่เวลาทานสดไม่อร่อยเลย นะคะ จะเปรี้ยวๆฝาดๆขมๆนะคะ แต่พอมาทำเป็นไวน์อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะคะ ตอนช่วงนี้กุมภามีนานะคะ บ๊วยไม่แพงค่ะ สั่งซื้อทางออนไลน์ได้นี่ก็ค่ะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าเพื่อนชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่ได้พบกับการแปรรูปผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ